เดอะช็อคย้อนยุค
เมลฉบับต่อไป
นะฮะก็เมลส่วนมากก็จะส่งมาเล่าเรื่องประสบการณ์สยองขวัญพี่ป๋อง
นะครับ
ครับ
อืมเอามีสักเรื่องไหม
มี
เออเออเอาสักเรื่องหนึ่ง
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องของโรงแรม
อืม
นี่นี่จากคุณคุณโต้ง
ครับ
นี่ฮะส่งหัวเมลมาตอนแรกผมนึกว่าเรื่องตลก
เออ
อืม
นะครับจากคุณโต้งสวัสดีครับพี่ๆทีมงานทุกคนฮิว
อืม
นะ
อืม
มาฟังเรื่องของคุณโต้งกัน
ครับ
คือคุณโต้งเนี่ยเขามีอาชีพเป็นพนักงานอยู่ในโรงแรม
อืม
โรงแรมหนึ่งย่านสีลม
ครับ
นะครับซึ่งย้อนกลับไปประมาณสักสองปีที่แล้วเนี่ยที่โรงแรมเขาได้มีการปรับปรุงโรงแรมใหม่
อืม ครับ
นะครับพนักงานนะครับบางส่วนของห้องอาหารที่ตัวเขาทำอยู่เนี่ยต้องมีการขยับขยายย้ายไปที่บริเวณสระน้ำของโรงแรม
อืม
นะครับซึ่ง น้องโต้งเนี่ยคนที่เขาส่งเมลมาเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาเขาต้องทำงานกะเช้า
ครับ
อืม
คือเริ่มตอนประมาณสักตีห้าครึ่งเพื่อที่จะมาเตรียมอาหารในส่วนของเบรคฟาสต์ในส่วนของอาหารเช้าตามโรงแรม
ครับ อืม ครับ
นะครับเขาก็มาเตรียมของตอนประมาณสักตีห้าครึ่ง
อืม
นะครับซึ่งที่นั่นก็จะเป็นการเตรียมชากาแฟโต๊ะเก้าอี้ต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อรอแขกเนี่ยลงมากินอาหารเช้า
ครับ อืม
ตอนนั้นคือเขาบอกว่าในภายในห้องอาหารนั้นถัดไปหน่อยมันจะมีในส่วนของซาวน่าด้วย
อืม
นะครับทางซาวน่าตอนนั้นน้องโต้งเขาก็เดินเข้าไปปรากฏว่าเขาก็เห็นเหมือนกับซาวน่าเนี่ยเปิดไฟอยู่ซึ่งปกติมันจะปิดไฟแรกคิดว่า
ครับ อืม
น่าจะเป็นแขกมั้ง
อืม
ที่เข้ามาพักในซาวน่าก็เลยเดินเข้าไปดูซะหน่อย
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าไฟซาวน่าเปิดอยู่จริงๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไอ้ละอองน้ำอ่ะ
อ่าอ่า
ทำให้กระจกตรงหน้าซาวน่าเนี่ยมันเป็นฝ้าเ
ครับ
อืม
ขาก็ไม่ได้คิดอะไรโอเคก็มาเตรียมมาเตรียมของต่อ สักพักหนึ่งระหว่างที่กำลังเตรียมของก็มีโทรศัพท์ดัง
อืม ครับ
เขาคิดว่าใครจะโทรมาแต่เช้าแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรมาสั่งออเดอร์เนี่ยเขาต้องทำงานช้าแน่เลย
อืม
อืม
นะครับก็เป็นปรากฏว่าไอ้โทรศัพท์ของโรงแรมเนี่ยเขาจะมีเบอร์โชว์ขึ้นมา
อืม ครับ
ใช่
เป็นเบอร์จากห้องหนึ่งห้าศูนย์หก
ครับ
อืม
โทรลงมาเขาก็รับสาย
ครับ
เขาก็ฮัลโหลสวัสดีครับแต่เสียงในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่เสียงคนพูด
โอ้
เออ
มันเป็นเสียงของแหบแหบของของเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้
ครับ
เออ
พูดประมาณ อยู่เงี้ยเขาก็
เออ
อืม
นึกว่า สงสัยแขก โทรมาแกล้งหรือเปล่า
เออ
ครับ
เขาก็เลยวางหู
ครับ
เออ
ก็กลับกลับไปเตรียมของเตรียมของอะไรอีกสักพักโทรศัพท์ดังอีก
ครับ
เบอร์เดิมหนึ่งห้าศูนย์หก
อืม
เขาก็รับอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่า
เหมือนเดิมเลย
เสียงดังอยู่เนี้ยเสียงดังจนจนเขาต้องไปเรียกเพื่อนเขามา
อืม
ว่าช่วยไปเช็คหน่อยเถอะไปหาใครก็ได้เผื่อเขาคุยภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
ครับเออ
เออ
คิดว่าแขกน่าจะเป็นคนต่างชาติไปหาคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เช็คหน่อยว่าเขาต้องการอะไร
เออ ครับ อืม
ก็ปรากฏว่ามีการเช็คไปที่โอเปอเรเตอร์
อืม
เช็คไปที่ front ของโรงแรม
ครับ
เช็คไปที่ห้องหนึ่งห้าศูนย์หก
อื
ม
ปรากฏว่าไอ้ห้องหนึ่งห้าศูนย์หกเนี่ยมันอยู่ในโซนที่เขาปิดปรับปรุงพอดี
ครับ
อ้าว
เอา
ซึ่งห้องนั้นโซนนั้นทั้งหมดมันไม่มีคนอยู่
อืม
เขาก็คิดว่าอ๋อ ช่าง
อืม
ช่างโทรมาแกล้งแน่ๆเลย
ครับ
นะครับก็เลยไปที่แม่บ้านให้แม่บ้านลองเช็คดูซิว่าตอนนี้มีช่างพักอยู่ที่ห้องหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็โซนนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
แม่บ้านก็บอกเลยแกจะบ้าเหรอที่นี่เนี่ยถึงแม้จะปิดแต่ก็ห้ามช่างพักช่างเนี่ยกลับไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
อืม ครับ
อ้าว
และแม่บ้านก็เลยถามว่าเมื่อกี้แกบอกฉันว่าห้องอะไรนะหนึ่งห้าศูนย์หก
เออ
พอได้ยินหนึ่งห้าศูนย์หกปุ๊บแม่บ้านไม่พูดอะไรวางหูแก๊บ
เหรอ
อืม
แม่บ้านวางหูแก๊บเลยแล้วเขาก็เลยไปสืบสาวราวเรื่องมาก็จนไปพบเพื่อนของเขาคนหนึ่งเ
เออ ครับ
ครับ
พื่อนเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสักประมาณห้าปีก่อน
อืม
อืม
มีผู้ชาย ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง
อืม
มาพักห้องหนึ่งห้าศูนย์หก
ครับ
ปรากฏว่าด้วยเรื่องเครียดอะไรไม่รู้ ฆ่าตัวตายบนห้อง
เอาเหรอ
โอ
โดยการเอาปืนยิงกอกปากตัวเอง
้ เฮ้ย
อืม
ยิงกอกปากแล้วก็ทะลุท้ายทอยเสียชีวิตบนห้องนะครับหลังจากนั้นพอเล่าเรื่องนี้อะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ อื ม
เขาก็พูดถึงว่าเฮ้ยไอ้ตรงสระน้ำเนี่ยก็มีเรื่องเหมือนกันนะ
ครับ
เออ
อืม
ที่ห้องซาวน่า
ครับ
มีญี่ปุ่นมาตายเหมือนกัน
อืม
พอพูดถึงห้องห้องซาวน่าปุ๊บเขาก็เฮ้ย
อืม
ห้องซาวน่าตอนตีห้าครึ่งมีคนใช้อยู่เขาก็กับเพื่อนเนี่ยก็เลยไปดู
อืม
เออ
ครับ
ซึ่งทางเข้าห้องซาวน่าเนี่ยมันจะมีแค่ทางออกแค่ทางเดียวซึ่งถ้าเดิน
ครับ
อืม
ออกมาเนี่ยมันก็ต้องต้องผ่าน
ต้องเจอกัน
เหล่าบรรดาพนักงานที่เขาทำงาน
อืม
ครับ
อยู่
อืม
ก็เข้าไปดูห้องซาวน่าปรากฏว่าไฟปิดเก็บ
อืม
ไม่มีคนใช้งานอยู่ในห้องซาวน่าเปิดเข้าไปดูยังไม่มีอะไรเลย
ครับ
เหมือนไม่มี
อ๋อ
และไอ้ไอ้น้ำที่เขาเห็นไฟ
อะไรเกิดขึ้นเลย
เออ
ที่เปิดแล้วเสียงโทรศัพท์ที่ดังเนี่ยมันดังมาได้ยังไง
อ๋
เออ
เรื่องของโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ย่านสีลม
อ ครับโอ้ห้องละหนึ่งห้าศูนย์หก
โอ้ หนึ่งห้าศูนย์หก
หนึ่งห้าศูนย์หก
โอ้เออน่ากลัวนะ
ฮะ
อื
ครับ
โอ
ม
เรื่องของโรงแรมนะ
้
ครับ
อย่างที่บอกมันน่ากลัว
ครับ โอ้วันนี้มีแต่เรื่องของโรงแรมนะ
เนาะ
ครับ
ทั้งโรงแรมระดับหรูโรงแรมระดับธรรมดา
อืม ครับ
นะ
โรงแรมระดับม่านรูดนะ
น่า
อืม
เรียกว่าพูดถึงโรงแรมนี่โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ
เยอะเยอะเยอะ
ครับ
เออนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ส่งมาจากทางเมลก็แล้วกัน
ครับ
เดอะช็อคย้อนยุค